ข่าวดีแชร์ได้
เก็บกระเป๋าส่งคืนเจ้าของคนต่างประเทศ คลิปข่าวดีแชร์ได้ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆน้องผู้ชายที่เก็บกระเป๋าส่งคืนให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศสร้างความประทับใจให้กับฝรั่งคนนี้ถึงกับวิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจสุดๆที่ได้กระเป๋าคืนหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมคนทำความดีและขอขอบคุณและยกย่องในน้ำใจและความดีของน้องที่เป็นตัวอย่างในการสร้างความดีให้กับสังคม สังคมถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งคนไทยใจดีมีน้ำใจ